Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah,
ครับผมมากันอีกแล้วครับ
so far as the echo.
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปชาละวัน ชาแนล คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ EP ที่ 4 นะครับสำหรับหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปราจีนบุรีครับผม ซึ่ง ก็จะ ทยอยลงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะทยอยเข้ามาทีละเหรียญ2เหรียญก็ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับท่านที่ สนใจ ที่จะแบ่งปันพระที่ผมมีอยู่ไปบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ผมรบกวนให้ติดต่อมาทางเฟซหรือว่าไลน์ที่ผมให้ไว้จะดีกว่านะครับ ทางนั้นจะตอบเร็วกว่าถ้าเกิดในคอมเมนต์เนี่ยบางทีผมไม่ อาจจะไม่ลืมดูอาจจะเข้ามาเช็คดูไม่หมดนะครับมันจะช้านิดนึง ถ้ามาที่เฟซที่ไลน์นะมันจะเร็วนะครับรบกวนทักทายมาที่เฟซหรือไลน์ก็ได้นะครับที่ผมลงให้ไว้ในทุกหลายๆคลิปผมแทบจะลงไว้ทุกคลิปนะครับถ้าคลิปไหนไม่ลงก็ บางทีอาจจะลืมนะครับมาวันนี้ก็มาชมพระกันต่อเลยครับคลิปนี้ EP 4 หลวงปู่บุญมารวยยั่งยืนเช่นเดิมครับ หลวงปู่บุญมาโชติธมโม รวยยั่งยืน นะครับ ตอนนี้ผมมีก็ EP 4 แล้ว EP 5 6 7 จะตามมานะครับกำลังทยอยมา นี่ครับอันนี้มาชมกันเลยครับนี่ เหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมาก ที่ผมชอบแล้วก็ไปปิดมานะครับนี่ เป็นเนื้ออัลปาก้ายาเขียวนะครับลงยาเขียว เดี๋ยวให้ดูเลยครับ นี่ครับ อัลปาก้าลงยาเขียวครับผม สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับนะครับนี่ สวยงามครับ หลวงองค์หลวงพ่อชัดแจ๋ว ยัน ทุกส่วนขององค์พระ สวยครับสวยเลย สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ลองทักทาย มาดูได้นะครับถ้าเหรียญไหนผมแบ่งปันได้ผมก็แบ่งหรือว่าจะไปหาตาม เฟซตาม ที่เขาประมูลกันก็ได้นะครับอย่างช่วงนี้ยังมีอยู่ อันนี้เลขโค้ด29295นะครับนี่295ลงยาเขียวเหนียวซับครับ เนี่ยครับ ดูครับเนี่ยไม่ว่าจะยันไม่ว่าตัวหนังสืออะไรนะชัดเจนมากหน้าตาหลวงพ่อก็ ชัดครับนี่เห็นดวงตาเลย เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วท่านที่ติดตามผมก็ติดตามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมพยายามจะหาพระมาให้เพื่อนๆได้ชม เยอะๆเรื่อยๆหลายๆรุ่นหลายๆหลวงเกจินะครับ เท่าที่จะหามาได้นะครับเพราะว่า มันต้องใช้เงินเหมือนกัน ที่จะได้พระมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับก็ทยอยทยอยมาแล้วกัน นะครับสำหรับคนที่ชมก็ชม ไปเรื่อยๆครับ ถ้าถูกใจเหรียญไหนก็ลองทักทายมาคุย นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัดก็ดีหลวงพ่อ ทองก็ดีหรือว่า หลวงปู่มาก็ดี หลวงพ่อรวยก็มีอยู่หลายเหรียญนะครับลองย้อนไปดูคลิปนะครับ คลิปเก่าๆของผม ลองย้อนไปดูหลายๆคลิปนะครับ แล้วจะรู้ว่าผมมีพระ หลวงพ่ออะไรบ้างนะครับแล้วก็ทักทายมาคุยกันได้ อันนี้ลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ครับสวย บอกได้เลยว่าครับว่าหลวงปู่บุญมาเนี่ยอนาคตไกลแน่นอนพระ ของท่านนะครับตอนนี้ เดี๋ยว รุ่นที่กำลังจะมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่น เสือคาบดาบนะครับเสือคาบดาบหนึ่งของหลวงพ่อบุญมาหลวงปู่บุญมาเนี่ยสายพงเพ้า โคราช กำลังจัดสร้างอยู่ครับไม่รู้ว่าจะออกวันไหนผมถ้าออกมาผมจะหาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สายนี้รับประกันได้ครับสายพงเพ้า สวยเนียบเฉียบขาดรับประกันได้ราคา ค่อนข้างจะสูงนิดนึงครับแล้วก็ เช่าแล้ว สามารถ ไปต่อได้ครับสามารถถ้าเราจะเช่าไปไว้เก็บไว้บูชาก็จะดีหรือว่าเก็บไว้ เพื่อสะสมก็ดีครับ หลวงปู่บุญมานี่ก็เป็นเกจิท่านหนึ่งที่ทางภาคตะวันออก มีชื่อเสียง โด่งดัง แล้วก็ออก เหรียญมาเยอะหลายรุ่นเหมือนกันครับลองไปเช่าหาสะสมกันดู สำหรับผมก็เพิ่งจะมีรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเนี่ยเหรียญหลวงปู่บุญมาเนี่ย แล้วก็จะมีอีกหลายๆเหรียญตามมานะครับ ต้องรอนิดนึงครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มีพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับหากคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพก็ขอขมาอภัยขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม